ไพ่1เซตนะคะ ก็ให้มาเป็น guidebook ตัวไพ่นะคะ แล้วก็มี mini card ค่ะ เป็นเขาบอกว่าให้สแกน QR code อันนี้นะคะ เพื่อไปดู story ของ Midnight City Tarot นะคะ ก็อันนี้ปิด password ไว้เนาะ อาจจะเป็นของขวัญ gift เล็กๆ น้อยๆ จากผู้สร้างนะคะ ก็ให้ไปนั่งอ่าน story ของเรื่องนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองดูเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาแกะดูพร้อมๆกันเลยเนาะ ตัว guidebook ทำดีมากเลยค่ะ ดูสีกระดาษเงาอย่างนี้นะคะปริ้นสี ก็จะมีความหมายไพ่ ความหมายของรูปภาพนะคะ คำแนะนำการอ่านแบบหัวกลับด้วยนะคะ รู้สึกว่าเขาทำดีมากเลย แล้วก็มีการเล่นสีเนาะ ดูสีไม้ก็จะแบบให้เป็นโทนสีชมพู นี่ถ้วยก็จะเป็นโทนเย็นหน่อยนะคะ ก็จะเนี่ยเป็นโทนสีฟ้า นี่ดาบก็เป็นสีเหลือง ก็ไอเดียของการทำไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นการวาดรูปของ NYC นะคะ หรือ New York City เนี่ย ในช่วงกลางคืนค่ะ เพราะว่าผู้วาดนะคะ มีการย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองนี้นะคะ คือเขาไม่ได้เกิดที่เมืองนี้แหละ เขาย้ายเข้าไปแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ อยากจะแบ่งปันความรู้สึกแรกที่เข้าไป แล้วก็มุมมองต่างๆนะคะ ที่เขามองเห็นถ่ายทอดลงมาเป็นหน้าไพ่รูปต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างโอเค อันนี้ก็คือสำรับไพ่ค่ะ ทำมาเป็นแบบกล่องฝาเปิดแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่าเป็น First Edition ค่ะ มี 22 Major Arcana 40 Minor Arcana นะคะ แล้วก็ 16 Court Card ค่ะ โอเค ว้าว ก็เป็นรูปนะคะ ก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าเป็นแท็กซี่สีเหลืองเนาะ เป็นสัญลักษณ์ของแท็กซี่ที่นิวยอร์ก โอเค อันนี้เป็น Welcome Card ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคำพูดขอบคุณนะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดต่างๆ มาดูที่ตัวไพ่กันดีกว่า ว้าว อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นรถไฟใต้ดิน แล้วเขาก็เขียนว่า Welcome to Midnight City Tarot นะคะ โอเค ดูสิ สังเกตว่าสัญลักษณ์ของป้ายสถานีนะคะ เป็นตัวย่อของประเภทต่างๆของไพ่เซต Minor นั่นเองค่ะ หลังไพ่สวยมาก เอาจริงๆเนี่ยหลังไพ่เป็นสิ่งที่นุชตัดสินใจซื้อเลยนะคะ เพราะว่าเขามีความแบบแม่หมอมูเตลูมากๆเลยนะคะ มีความแบบสีม่วงเนาะ มีเสน่ห์มากเลย แล้วตัวไพ่เนี่ยกระดาษดีมากๆเลยค่ะ กระดาษ 310 แกรมนะคะ โอเค เนี่ยก็เป็นรอยแบบได้ยากมาก ก็ไม่ได้ทำขอบนะคะ เป็นขอบแบบปกติเลยเนาะ ไม่ได้ทาสีขอบ โอเค
เรามาเริ่มดูกันที่ The Fool ค่ะ The Fool ก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเดินทางเนาะอันนี้ก็เป็นรูปของคนที่มองออกไปที่นอกหน้าต่าง เหมือนแบบเพิ่งกำลังจะ land ที่นิวยอร์กซิตี้มหานครนิวยอร์กนั่นเอง <laughs> อันนี้ก็คือเป็น feeling ของนุชเองนะคะที่รู้สึกแบบนั้น โอเค The Magician ค่ะ อันนี้ก็จะแบบยังมีความมีสัญลักษณ์ของไพ่กลุ่มต่างๆนะคะนี่ High Priestess Empress ค่ะ The Emperor นะคะ เป็นความแบบยิ่งใหญ่โตเนาะ เป็นตึกที่แบบยิ่งใหญ่อลังการ The Hierophant นะคะ อาจจะสื่อถึงแบบผู้นำในกลุ่มเล็กๆเนาะ ดูสิ เป็นเหมือนชมรมลับอะไรบางอย่าง The Lover ค่ะ มีงูอยู่ตรงนี้ด้วย The Chariot แท็กซี่ที่เป็นแบบไอคอนของเมืองนี้นั่นเองนะคะ แท็กซี่สีเหลือง Strength Hermit ค่ะ The Wheel of Fortune Justice อันนี้ก็เป็นเทพีเสรีภาพนะคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยมอบให้เป็นของขวัญแก่อเมริกา ก็ต้องไปศึกษาประวัติเอาเนาะเพราะทุกอย่างเนี่ยก็คือเหมือนแบบมีที่มาที่ไปหมดเลย อันนี้ Hangman Death เป็นต้นไม้ที่ล้มตายแล้ว แต่ก็ยังคงยืนต้นอยู่ Temperance The Devil The Tower The Star The Moon The Sun The Sun นี่คือแบบสว่างทะลุขอบออกมาเลยนะคะ Judgment The World The World สวยมาก เหมือนแบบเป็นรูปของ magnet ที่ซื้อเวลาแบบไปแจกเป็นกิฟต์ให้คนอื่นนะคะหนึ่งไม้ค่ะ นี่เหมือนเป็นการจุดไฟ เป็นการเริ่มต้นความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ สองไม้ สามไม้ค่ะ สี่ไม้ สังเกตว่าถ้าเป็นไพ่ที่มีบุคคลเนี่ย เขาจะไม่ระบุหน้าตาเนาะ จะเป็นเงาดำๆมืดๆไว้ ห้าไม้ อันนี้หกไม้ค่ะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ นุชชอบไพ่ที่เป็นสีโทนประมาณนี้อยู่แล้ว เขาเลือกใช้สีที่แบบตัดกันได้ดีมากเลย mood and tone ดีมากค่ะ แปดไม้ เก้าไม้ค่ะ 10ไม้ 10ไม้อันนี้ช้อปปิ้งจนแบบถือของเหนื่อยมากๆเลยเนาะ Page of Wands ค่ะ Knight of Wands Knight นี่ขี่สเก็ตบอร์ดแทน Queen of Wands ค่ะอ๋อ นึกได้นะคะว่าอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นกันตรงนี้เนาะ ว่าเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์ของ subway ในแต่ละเส้นสาย อันนี้ก็เป็นสายที่แบบสายไม้แทนด้วยแบบ W ราชาไม้ หนึ่งถ้วยค่ะ เฮ้ยสังเกตพอเป็นอันนี้เขาไม่ได้ใช้เป็นตัว C เนาะ อันนี้ใช้เป็นเลข2แทน 2ถ้วย 3ถ้วย อันนี้4ถ้วย 5ถ้วย โอ้ยมีใครทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย 6ถ้วย 7ถ้วยค่ะ 8ถ้วย อันนี้9ถ้วย 10ถ้วยค่ะ 10ถ้วยเป็นเหมือนแบบกระถางต้นไม้ Page of Cup ค่ะ Knight of Cup <laughs> ดูชิลเนาะแบบพายเรือตอนกลางคืนอยู่คนเดียว Queen of Cups แล้วก็ King of Cups มาที่1ดาบค่ะ1ดาบแทนเป็นดินสอ โอเค2ดาบกลับมาเป็นดาบแล้วค่ะ อันนี้3ดาบค่ะ 4ดาบ เหมือนแบบงานลุมเล้า 5ดาบ 6ดาบ อันนี้7ดาบ โดนแทงด้วย7ดาบในสำรับนี้เขาวาดแบบมีอีกคนนึงด้วยเนาะ ปกติจะมีแค่คนเดียว 8ดาบ 9ดาบค่ะ 10ดาบ เด็กถือดาบ Knight of Swords อันนี้เป็นปั่นจักรยานแทน Queen of Swords King of Swords 1เหรียญค่ะ อันนี้2เหรียญ ดูเป็นแบบ feel ไนท์คลับตอนกลางคืนเนาะ 3เหรียญ เป็น feel เหมือนไม่ค่อยได้กลับบ้านค่ะ เนี่ยเป็นขึ้นว่าแบบว่า after a long long week of work นะคะ ก็คือเหมือนแบบไม่ได้ทำงานบ้านเลยแมงสาบขึ้นเต็มบ้านเนาะ เหมือนแบบงานยุ่งวุ่นวาย มีความผิดหวัง เป็นความวุ่นวาย ความเครียดนะคะ ก็เลยมีแมงสาบ5ตัวอยู่เต็มห้องครัวเลยนะคะ ตัวเดียวว่าน่ากลัวแล้ว อันนี้มี5ตัวเลยค่ะ 6เหรียญค่ะ 7เหรียญ อันนี้8เหรียญ 9เหรียญ 9เหรียญก็แบบดูรวยๆชิคๆเนาะ 10เหรียญ เด็กถือเหรียญ Nine of Coins Queen of Coins และสุดท้าย King of Coins ค่ะ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว First Impression นะคะ Midnight City Tarot นะ ส่วนตัวนะคะนุชชอบไพ่สำรับนี้เนี่ย เพราะว่าไอเดียของผู้วาดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบครีเอทีฟมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ยุคใหม่ไพ่ที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนิวยอร์กเนี่ยเป็นเมืองแบบในฝันนุชเลยนะคะ เพราะว่าจนตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยค่ะ เพราะว่าติดโควิด แล้วก็ หลาย ๆ อย่างด้วยเนาะรู้สึกว่าเป็นเมืองที่แบบครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องไปให้ได้แน่นอนค่ะ จะไปเดินที่แบบนิวยอร์กไทม์สแควร์แน่นอนนะคะ ก็ตอนนี้ยังไปไม่ได้เนาะก็มานั่งสับไพ่เล่นดูไปก่อนเนาะดูจากแบบหน้าไพ่ก็สวยงามดีค่ะ เราก็ชอบสีของไพ่มาก ๆ เขาทำได้ดีมากเลยนะคะ เป็น First Edition ด้วยเห็นบอกก็รู้สึกว่าแบบโอเคเลยกระดาษก็ดีไม่ผิดหวังนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์ เราเต็มใจที่จะจ่ายในราคานี้นะคะ ก็ใครที่กำลังตัดสินใจกำลังลังเลอยู่นะคะ อย่าช้าค่ะรีบสั่งเลยนะคะ เขาไม่ได้ทำกับสำนักพิมพ์นะคะ เพราะว่าศิลปินเนี่ยจัดทำเองอาจจะหมดได้นะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนใจดูจ้า บ๊ายบายค่ะ